สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 482 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆชอบรายการไหนบอกน้องได้ทักทายน้องได้เลย อยากดูรูปเพิ่มเติมก็ยินดีครับพี่ๆครับแล้ววันนี้ครับพี่ๆพระพอสมควรแบบนี้เย็นๆแบบนี้พระมีพอสมควรพี่ๆลองดูน้องเผื่อน้องไปไวเกินไปอยากดูรูปเพิ่มเติมก็บอกน้องได้ครับพี่ๆแต่ก่อนจะไปเริ่มต้นรับชมพี่ๆขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็ อย่าลืมครับพี่ๆครับเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆแต่ถ้ากดติดตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเรามาเจอกันที่นี่เลยช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆนะพี่ๆเนาะรอพี่ๆอยู่มี2ช่วงเวลาของทุกๆวันนะพี่ๆนะเน้นย้ำว่ามีทุกๆวัน2ช่วงเวลาคือตี 5และ4โมงเย็นตี 5และ4โมงเย็นเรามาเจอกันที่นี่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่แล้ววันนี้เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆรายการที่1โอ้โหเอาใจพี่ๆ พี่ๆบอกว่า เมื่อวันเสาร์อาทิตย์บอกยังไม่หนำใจเลยขออีก1 EP ขออีก1 EP เป็นพระกองอีก1 EP เอาได้ครับพี่มีเพิ่มเติมให้ครับพี่ๆครับรายการแรกจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบบนี้ครับพี่รุ่นปลดหนี้แบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่พระปิดตาปลดหนี้นะพี่เนาะโอ้โหผมไม่เคยแกะด้วยนะพี่ๆนะผมยังไม่เคยแกะเลยครับพี่ได้มาจากบ้านแบบนี้ผมยังไม่เคยแกะเลยอ่ะโอ้โหแน่นตึกเลยพี่ๆครับ แน่นตึกแบบนี้เลยเดี๋ยวนะน้องขออนุญาตก่อนค่อยๆแงะอัน โอเค แบบนี้ครับพี่แบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ครับพี่โอ้จับอย่างนี้ดีกว่าพี่ๆนี่ ปิดตาปลดหนี้แบบนี้ครับพี่ๆครับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ตะกรุด2ดอกนะพี่เนาะอุดตะกรุด2ดอกแบบนี้ครับพี่หูแน่นตึกเลยพี่ผมไม่เคยแกะออกเลยนะพี่เนี่ยอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูรายการที่1เอา300บาท พระกล่องรายการที่1เอา300บาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะเอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่2นี่เลยครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อพัดนะพี่ๆนะหลวงพ่อพัดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูมหายันดวงดีไทย USA แบบนี้ครับพี่ๆนี่ลองดูนะพี่ๆนะ หลวงพ่อพัดหลวงปู่พัดแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดู เนี่ยอันนี้น้องได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนี่ หน้ากากเงินหรือเปล่าน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่หน้ากากเงินหรือเปล่าน้องแบบนี้ครับพี่ดวงดีแบบนี้ครับพี่วัดห้วยด้วนเป็นเหรียญเล็กๆครับพี่คล้ายๆเหรียญสแตมป์สวยงามดีครับพี่ครับแบบนี้เลยเนาะเนี่ยได้มาแบบนี้ครับพี่ลองดูมี number ไหมเอ่ย1915แบบนี้ครับพี่1915แบบนี้เลยเหมือนจะเป็นหน้ากากเงินหรือเปล่าน้องพี่น้องแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆอย่างเงี้ยลองดูเลยรายการที่2หลวงพ่อพัดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่ๆนะเอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆเหมือนเดิมพี่ๆพักกล่องเอาแค่300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆมีหลายรุ่นนะพี่ๆเนาะเลือกดูเลยครับพี่ๆครับ พระกล่องเอา300บาทนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชแบบนี้ปี2535ครับพี่ๆครับนี่เลยเป็นพระผงนะพี่น้องเป็นพระผงพระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูด้านหลังยันแบบนี้นะ ด้านหลังยันแบบนี้สวยงามเลยครับพี่ๆครับสวยงามเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะลองดูเลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้พระพุทธชินราชแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆปี2535รายการที่3เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูครับพี่รุ่นรวยเงินทองแบบนี้ปี2559นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับพี่ๆครับแบบนี้เลยสวยดีครับพี่ๆสวยดีแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่เลยครับพี่ๆครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่หน้ากากเขาเอ้ยไม่ใช่หน้ากากครับพี่เขาทำมาเขาเรียกอะไรนะพี่นะ ทองนะพี่เนาะหน้าทองแบบนี้ครับพี่หน้าทองแบบนี้นะพี่ๆนะโอ้โหแกะออกยังไงเอ่ยแกะออกยังไงเอ่ยบางทีเหมามาครับพี่ไม่ได้แกะครับพี่พักกล่องบางทีก็ไม่ได้แกะเลยนะพี่เนาะอยู่อย่างเงี้ยเลยครับพี่อยู่อย่างนี้มาเลยครับพี่ๆเนาะ เนี่ยครับพี่อ๋อจะเป็นอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินรุ่นรวยเงินทองแบบนี้ปี25อะไรพี่2559นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยดีครับพี่สวยดีแบบนี้ครับพี่นี่ต่อโค้ด999แล้วก็มี9รอบแบบนี้นะพี่น้องอย่างเงี้ยสวยดีครับพี่นี่สวยดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนี่โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆเนาะลองดูเลยครับพี่ๆรายการต่อมาจะเป็นรูปเหมือนลอยองค์ครับพี่ๆรูปเหมือนลอยองค์เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆนี่รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้เก่าดีเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุนแบบนี้นี่สวยๆเลยครับพี่ๆรายการที่5ครับพี่ๆครับเอา300บาท พระกล่องครับพี่พระกล่องเดิมๆแบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆบอกชอบกันจริงๆเลยโอ้โห ต้องหามาให้อีกแล้วครับพี่เพราะว่าของผมก็เริ่มจะหมดแล้วครับพี่ๆทุกทีตอนแรกชอบเก็บไว้ครับพี่ชอบเก็บไว้เก็บสะสมไว้ครับพี่ๆยัดไว้เป็นหลังๆครับพี่ๆเนาะพระคะกันครับพี่ๆมาจากหลายๆบ้านแบบนี้นะพี่ๆเนาะสวยงามดีครับพี่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆรายการต่อมาจะเป็นพระกริ่งพระกริ่งอะไรเนี่ยพระกริ่งหลวงปู่ทิมพี่ๆลองดูครับพี่พระกริ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้เอายังไม่ให้ดูกล่องเลยพระกริ่งหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ต่อโค้ดทหารแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้อุดตัวนะครับพี่ กริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆไม่ทราบปีพศนะเนาะพี่ๆเนาะไม่ทราบปีพศเขาไม่ได้ระบุไว้ให้แบบนี้ครับพี่ๆลองดูมาพร้อมกล่องแบบนี้พระกริ่งหลวงปู่ทิมแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการที่6เนาะพระกริ่งหลวงปู่ทิมเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมารายการที่7จะเป็นพระขุนแผนเนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่ๆพระขุนแผนเนื้อตะกั่วแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีเลยครับพี่ๆครับ เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆไขตะกั่วขึ้นแบบนี้เก่าดีเข้มขลังดีเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่7เอา300 บาทนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมารายการที่8ครับพี่ๆครับกรุท้ายตลาดเป็นสมเด็จข้างเม็ดครับพี่ๆสมเด็จข้างเม็ดท้ายตลาดแบบนี้พี่ๆลองดูคราบกรุเกาะติดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูคราบกรุเกาะติดแบบนี้เลยพระสมเด็จข้างเม็ดครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลังยันครับพี่ๆครับนี่ท้ายตลาดแบบนี้กรุท้ายตลาดแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีเอา300 บาท รายการที่8เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่9พี่ๆรายการที่9แล้วพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดพระโคะครับพี่ๆครับ หลวงปู่ทวดวัดพระโคะเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วแก่ว่านมากๆครับพี่ๆครับลองดูเนื้อว่านแบบนี้นะพี่ๆนะเนื้อว่านแบบนี้เก่าๆสวยเลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามเลยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆวัดพระโคะนะพี่เนาะหลังสถูปเจดีย์ครับพี่ๆครับหลังสถูปเจดีย์แบบนี้มีอุดตะกรุด1ดอกครับพี่ๆครับอุดตะกรุด1ดอกแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆหลวงปู่ทวดวัดพระโคะรายการที่9เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่10ครับพี่ๆเป็นนี่เลยครับพี่ๆลีลาเม็ดขนุนครับพี่ๆครับลีลาเม็ดขนุนแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆลองดูดิ ให้ดูครับพี่คราบความเก่าแบบนี้น้องพี่น้องบรรยายด้วยภาพไปเลยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลีลาเม็ดขนุนแบบนี้เก่าดีสวยดีโอ้โหเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆน้องแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เอา300 บาท รายการที่10เอา300 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆวันนี้มีหลายราคานะพี่ๆนะมีหลายราคาครับพี่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น300ล้วนๆเลยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นพระร่วงนั่งครับพี่ๆองค์เล็กๆแบบนี้ครับพี่องค์เล็กๆแบบนี้ตะกั่วเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่พระร่วงนั่งแบบนี้ครับพี่เก่าดีด้วยความเก่าด้วยความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เอา300 บาท รายการที่11เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่12 รายการที่12ครับพี่ๆครับเป็น ยอดโถนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สุพรรณยอดโถแบบนี้ครับพี่ๆผงสุพรรณยอดโถแบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆเก่าๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้สุพรรณยอดโถแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆเก่าจัดสวยจริงแบบนี้เลยโอ้โหดูสวยงามจริงๆครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ดูเนื้อลั่นๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะเนื้อลั่นๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพระสุพรรณยอดผงสุพรรณยอดโถแบบนี้รายการที่12เอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่13รายการที่13เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่ๆครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแก่ว่านว่านแบบโอ้โหเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่หนึบๆเลยครับพี่เนาะเนื้อแบบนี้ครับพี่เนื้อหามวลสารแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเลยเก่าๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะหลวงปู่ทวดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่นี่แหละครับพี่ใต้ฐานเขาจะอุดรูแบบนี้นะพี่น้องอุดรูแบบนี้นะครับพี่ๆนี่ดูเอ้ยไม่ใช่เป็นรูแบบนี้ครับพี่รูที่เขางัดขึ้นมาจากบล็อกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าดีครับพี่ๆครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่13ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดแบบนี้เก่าดีเอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จครับพี่ๆครับพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้เนื้อหนึบๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆโหสมเด็จองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจครับพี่ๆเก่าดีครับพี่ๆลองดูในดูความเก่าแล้วดูเนื้อหาครับพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆลั่นๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆลั่นๆแบบนี้เลยมีการลงรักปิดทองมานะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูเนื้อหาเขาพี่ครับพี่ครับแกร่งแน่นหนึบจริงๆแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้แกร่งแน่นหนึบจริงๆครับพี่ๆแล้วมีความแตกแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าเก่าคลาสสิกดีโดยทีเดียวครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะ ลองดูครับพี่ๆพระสมเด็จแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะรายการที่14เอา400บาท รายการที่14เอา400บาทครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่15พี่ๆเป็นเหรียญปลาตะเพียนแบบนี้ครับพี่เหรียญปลาตะเพียนหลวงพ่อจงพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆรายละเอียดยังติดคมชัดดีอยู่ครับพี่ๆลองดูโอ้โหคมชัดสวยคมจริงๆพระบ้านๆแบบนี้นะพี่เนาะพระบ้านๆแบบนี้ยังดูสวยคมดีอยู่เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้ลองดูครับพี่เอา300บาท รายการที่15เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่16พระกริ่งพี่ๆพระกริ่งไม่ทราบที่ กริ่งถือว่ายังดังอยู่นะครับพี่ๆยังดังอยู่ครับพี่ๆแบบนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆครับพระหล่อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับพระกริ่งหล่อเก่าๆผิวบ้านๆหิ่งๆแบบนี้นะพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่หิ่งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระกริ่งหล่อเก่าๆครับพี่ๆครับอุดกิ่งใต้ฐานแบบนี้แต่กริ่งก็ยังดังฟังชัดดีครับพี่ๆถือว่าก็ยังดังอยู่นะพี่ๆนะอย่างนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะพระกริ่งหล่อเก่าๆแบบนี้เอา300บาท รายการที่16เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับพระกริ่งรายการที่16นะรายการต่อมารายการที่17ครับพี่ๆเป็น พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะพี่เนาะห้าเหลี่ยมแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูครับพี่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบนี้เลย เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่ๆครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์แบบนี้เป็นพิมพ์พระพุทธห้าเหลี่ยมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่ๆหล่อเก่าๆหล่อห้าเหลี่ยมแบบนี้เป็นพระพุทธนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะอย่างนี้เอา300บาท รายการที่17เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆรายการที่18เป็นพระ นี่หลวงพ่อเงินครับพี่ๆหลวงพ่อเงินท้ายน้ำครับพี่ครับ15ท้ายน้ำแบบนี้มีกริ่งนะกริ่งดังด้วย นี่ โอ้โหพระกริ่งดังๆแบบนี้นะครับพี่หลวงพ่อเงินนะพี่น้องอุดกริ่งแบบนี้ครับพี่ๆกริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆออกวัดท้ายน้ำปี15นะพี่นะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆดูจมูกเป็นสันขึ้นแบบนี้เลยครับพี่โด่งๆขึ้นเป็นสันแบบนี้เลยสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้หลวงพ่อเงินแบบนี้นะพี่เนาะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินครับพี่นี่ดูรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ปี2515สวยๆเลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ออกวัดท้ายน้ำแบบนี้เขียนว่าวัดท้ายน้ำแบบนี้ชัดเจนดีครับพี่ๆครับแบบนี้มีอุดกิ่งด้วยนะพี่ๆนะอุดกริ่งแบบนี้กริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆกริ่งดังฟังชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินแบบนี้รายการที่18ครับพี่ๆเอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่19ครับพี่ๆเป็นเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อพรหมนั่งนะพี่น้องนั่งเต็มองค์แบบนี้ครับพี่ๆแล้วเขียนว่าที่ระลึกฉลองมณฑปอายุ88ปีครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นมณฑปแบบนี้ครับพี่แล้วก็มียัน10แบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีพระผิวเดิมๆบ้านๆนะพี่เนาะพระผิวบ้านๆครับพี่อาจจะมีโดนสัมผัสแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับ อย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบหลวงพ่อพรหมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพระหิ่งๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับน้องได้มาแบบนี้เลยลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ดูสวยงามคมชัดดีครับพี่ยังดูสวยดีอยู่เลยครับพี่ๆถึงแม้ผิวจะเปิดไปบ้างโดนผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูสวยงามคมชัดและน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับรายการที่19แบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่20เป็นหลวงพ่อธรรมจักรครับพี่ๆหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วเก่ากึกแบบนี้เลยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้หลวงพ่อธรรมจักรครับพี่ๆเป็นอีกหนึ่งโอ้โหพระพุทธรูปที่ เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เลยครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลแบบนี้เก่าๆเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบรายการที่20ครับพี่ๆเอา300บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่21ครับพี่ๆเป็นเหรียญคอน้ำเต้าพี่ๆเหรียญคอน้ำเต้าแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหล่อเก่าๆแบบนี้เลยหลังยันแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกเลยทีเดียวครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้ถือว่าคลาสสิกเลยทีเดียวลองดูเนื้อหาโลหะครับพี่ๆเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อน้อยนะพี่น้องเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีดูโลหะแบบนี้ครับพี่นี่ชอบจริงๆเลยครับพี่นี่เห็นโลหะเป็นเยื่อๆใหญ่ๆแบบนี้มีหลุมมีบ่อหน่อยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ตามสไตล์พระหล่อเก่าหล่อโบราณครับพี่ๆครับตามสไตล์พระหล่อเก่าหล่อโบราณมีหลุมมีบ่อมีรอยเหนอะๆของโลหะนี่คือสไตล์ของพระหล่อโบราณเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่นี่เก่าๆสวยงามดีแล้วดูรอยเก็บตะไบครับพี่ๆครับดูรอยเก็บตะไบแบบนี้นะพี่ๆนะสวยงามดีเหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาแบบนี้รายการที่21เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่22พี่ๆรายการที่22เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมแบบนี้นะพี่เนาะรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมเขาเรียกเขาเคลือบพลาสติกไว้อย่างเงี้ยครับพี่เขาเคลือบพลาสติกไว้แบบนี้ รูปถ่ายโล่หลวงพ่อพรหมแบบนี้ครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหดูครับพี่ลองดูนะแบบนี้ครับพี่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่เป็นผ้าขาวม้านะพี่เนาะผ้าขาวม้าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ด้านหลังติดผ้าขาวม้ามาให้แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่ดูนะมีตอกโค้ดระฆังครับพี่แล้วก็มีปั๊มตาวัดแบบนี้เลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมแบบ เคลือบไว้นะพี่เนาะเคลือบพลาสติกไว้ให้แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีแบบนี้รายการที่22เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการต่อมารายการที่23พี่ๆลองดูอันนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้รูปถ่ายหลังพัดยศนะพี่น้องแบบนี้หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับพี่ๆครับนี่มีใบลานแล้วก็มีเส้นเกษาแบบนี้มีใบลานแล้วก็มีเส้นเกษาแบบนี้นี่ครับพี่ๆอุดด้วยมวลสารเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนี่ดูนะเห็นไหมครับพี่ลองดูนี่ให้ดูตรงนี้ก่อนพี่นี่ดูนะนี่เลยไม่ใช่แผ่นเดียวนะพี่ลองดูนี่เขาได้เป็นการจานใบลานนะพี่น้องติดไว้ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่มวลสารแบบนี้นะพี่ๆลองดูหายากครับพี่ๆที่จะมีใบลานอยู่ด้านหลังแบบนี้นะพี่เนาะส่วนใหญ่ไซส์นี้ก็จะใส่ตะกรุดใส่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่อันนี้จะเป็นใบลานแล้วก็มีเส้นเกษาแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนี่มีใบลานแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ใบลานหลายหลายชั้นอยู่ครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300 บาท นี่ครับพี่มีใบลานนะเนี่ยครับพี่ลองดูมีใบลานแบบนี้แล้วก็มีเส้นเกษาอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆครับรายการที่23ครับพี่ๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่24เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่ๆแบบนี้รายการที่24ครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลี่ยมมาแบบนี้ครับพี่ๆอันนี้เขาไปเลี่ยมมาใหม่นะพี่เนาะเขาไปเลี่ยมมาใหม่ครับพี่ๆเขาจะเขียนเป็นยันนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ณสิวังพรหมามะอะอุแบบนี้สาธุสาธุสาธุครับพี่ๆนี่เลยมีคำบูชาหลวงพ่อไว้ให้ด้วยครับพี่ๆแบบนี้จะได้แบบเวลานึกถึงหลวงพ่อแล้วก็อาราธนาเลยพี่เนาะขึ้นคอแล้วอาราธนาได้ง่ายๆเลยครับพี่ๆแบบนี้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนั่งเต็มองค์ครับพี่ๆแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะเลี่ยมมาแบบนี้เอา400 บาท รายการที่24ครับพี่ๆรายการที่24เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะครับพี่ๆเนี่ยน่าจะมีแค่2ราคานี้แหละครับพี่ๆมีแค่300กับ400นะพี่ๆเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น300ล้วนๆเลยครับพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยนะพี่ๆนะไม่ต้องเกรงใจพี่ๆขออย่างเดียวอย่าได้เกรงใจครับพี่ๆเอาลองดูเลยครับพี่ๆนะนี่ลองดูนะพี่ๆนะยินดีให้บริการเลยครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่25พี่ๆรายการที่25เป็น รูปถ่ายไม่ต้องรูปถ่ายอัดกรอบกระจกหลวงพ่อพระพุทธชินราชกับหลวงพ่อเงินแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับแบบนี้เลยรูปถ่ายอัดกรอบกระจกหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วก็หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ผมพูดผิดใช่ไหมพี่เป็นหลวงพ่อเพชรกับหลวงพ่อพระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ๆครับสองพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดพิจิตรแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาทรายการที่25เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่26เป็นรูปถ่ายครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นี่ครับพี่วัดประดู่ชิมพีปั๊มตาวัดแบบนี้วัดประดู่ชิมพีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยดีนะพี่ๆนะสวยงามดีแบบนี้ประหลอดขึ้นแบบนี้เลยครับพี่ๆประหลอดวิ่งเต็มๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ๆแบบนี้นะพี่เนาะรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยมีตลับมาให้1ใบแบบนี้ตลับมาให้1ใบแบบนี้พี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆอย่างนี้ลองดูครับพี่ๆรายการที่26เอา400บาท เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่27พี่ๆเป็นแหนบครับพี่ๆแหนบหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยงามดีเอาปากกาชุบนิกเกิลครับพี่ๆครับเอาปากกาชุบนิกเกิลแบบนี้สวยงามดีเป็นแหนบหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่ๆเอา300บาท แหนบปู่ทิมเอา300บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่28ครับพี่ๆครับเป็นนี่เลยครับพี่ๆโอ้โห28ครับพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะแบบนี้ นี่ดูครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นใหม่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวน้องพี่ๆน้องแบบนี้ครับพี่เป็นใหม่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้ครับพี่ๆพระพิจิตรครับพี่ๆพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้ครับพี่ๆลองดูน้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นยุคใหม่ยุคพระอาจารย์ท่านใดทำขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่เขามีการเขาเรียกอะไรพี่ คุมนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่นี่ดูเนี่ยมีการครอบแบบนี้ครับพี่ขอบข้างแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้แล้วก็เลี่ยมพลาสติกไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆลองดูแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแค่ค่าเลี่ยมเนี่ยก็100แล้วครับพี่ไม่ว่างานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สมัยนี้ตีไปเลย100ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นทางผมว่าน่าจะเป็นทางหลวงพ่อเตียงอะไรทำนองนี้นะพี่เนาะประมาณนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆอย่างนี้นะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีรายการที่28เอา300บาท เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมารายการที่29ครับพระคำหมากคำข้าวแบบนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้นะพี่ๆนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อซุยๆแบบเนี้ยแม่สุดๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนื้อแบบนี้เลยเนื้อล้วนๆซุยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่คำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะเก่าดีสวยดีพระผงเก่าๆแบบนี้สวยๆเลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้ลองดูครับพี่ๆคำหมากคำข้าวแบบนี้รายการที่29เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ รายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาจะเป็นรายการที่30ครับพี่ๆครับรายการที่30แบบนี้เป็นลูกอมครับพี่ๆลูกอมหลวงปู่หมุนนะพี่ๆครับลูกอมหลวงปู่หมุนแบบนี้เลยพี่ลองดูอุดตะกรุด1ดอกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลูกอมหลวงปู่หมุนนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวน้องเอาให้ดูเขาจะมีเขียนอยู่ครับพี่นี่ปี42ครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะนี่เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่หมุนแบบนี้ครับพี่นี่อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเขาออกวัดไหนนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยนะพี่ๆนะ น่าจะวัดป่าหนองหล่มนะพี่น้องถ้าจำไม่ผิดนะพี่น้องปี2542แบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ บรรจุตะกรุด1ดอกแบบนี้แล้วดูเนื้อหามวลสารแบบเต็มๆเลยครับพี่ๆครับเนื้อหามวลสารแบบเต็มๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆลูกอมหลวงปู่หมุนแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆน้องแบบนี้รายการที่30เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านะครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมารายการที่31ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่31แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นพระผงวัดพับครับพี่นี่ตุ๊กตาวัดพับแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่น้องแบบนี้เก่าดีสวยดีแล้วเนื้อหนึบแบบนี้เลยครับพี่ๆครับออกแนวพระเนื้อดีเนื้อเดียวกับพระสมเด็จเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้ครับพี่ๆแก่ด้วยมวลสารแบบนี้ครับพี่ๆครับตุ๊กตาวัดพับแบบนี้รายการที่31ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่32รายการรองสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายของวันนี้แล้วเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังยันแบบนี้หลังยันนูนขึ้นมาแบบนี้นะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเอา300บาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ๆเย็นๆวันจันทร์แบบนี้ไปไวนิดนึงนะพี่ๆเนาะแบบนี้เป็นเนื้อสำริดครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อสำริดแบบนี้หลังยันใบพัดกังหันแบบนี้ครับพี่ๆหลังยันกังใบเขาเรียกอะไรหลังยันกังหันนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีผมดูจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่เนื้อสำริดแบบนี้เลยสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะพระปิดตาเก่าๆสวยดีครับพี่ๆเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะรายการสุดท้ายรายการที่33ของเย็นวันจันทร์แบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะ อ้าวสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 482 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ๆลองดูเลยนะพี่ๆนะเอาใจพี่ๆสายพักกล่องด้วยนะพี่ๆเนาะนี่เลยขอมาน้องจัดให้บอกแล้วครับพี่ขอมาเถอะพี่ถ้าพี่บอกมาว่าพี่อยากได้อะไรเนี่ยโอ้โหน้องง่ายเลยครับพี่จัดพระง่ายเลยเนาะพี่ๆเนาะถ้ามีอยู่แล้วนี่ง่ายปันกันไปใหญ่เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่ๆนะพยายามจัดให้ตามคำขอครับพี่ๆถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงจัดให้ครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่ๆเนาะสำหรับเย็นๆวันจันทร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดไป ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆครับแล้วก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยครับพี่ๆเนาะก่อนจะลากันไปกดไลค์กดแชร์ครับพี่กดติดตามกันไว้ครับพี่ๆครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ